มาแล้วครับ ขึ้นเนินมรณะ ฮึบฮึบฮึบอ่าผ่านแล้วครับ คนแรกที่ผ่านนะฮะ เนินมรณะแห่งนี้ อ่าสอง รอบที่สองครับ มาแล้ว นี่เสือเอนะครับ อดีตนักแข่งโมโตคอร์ส ปึ๊บผ่านสะดวกสบาย อ่านี่คณะสำรวจทางครับ เปิดซิงวันแรก ลงมาแล้วครับ ลงมา ฮึบ เสือไผ่มาแล้วครับอือ อ่า ยี่สิบเก้าติดนะครับ อ่าต่อไปดับสืบครับ ดับสืบ อ่าติด ครับ เสือไผ่ซ่อมนะครับ คือ มาแล้วฮะ มาดู ร้อยยี่สิบเก้า ขึ้นอย่างสะดวกสบายครับ เอาละครับดับสืบ ขึ้นฟื้นท้ายกระดอนนิดนึงครับท้ายกระดอนนิดนึง ฮะอันนี้ยังไม่ผ่านนะครับ เอาละครับเสือไผ่ ลงหลุมรูปูมาเป็นคนแรกครับ อ่าร้อยยี่สิบเก้าขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับอาจารย์ไมตรีครับ อาจารย์ไมตรีคาแล้วครับ อ่าดาบสืบครับฟืดแกตัวรอบที่สามครับฟืดติดครับ
ไม่ผ่านมาก
นี่ครับดูเสือเอครับ ลายนี้ฮะลายนี้ฮะ ลายนี้ครับ ครับ อ่าเสือไผ่ติดใจครับ ยี่สิบเก้าผ่านสะดวกสบายหน่อยนะครับสำหรับเนินนี้ฮะพิสูจน์แล้วนะครับ อ่าแก้ตัวอีกทีครับอันนี้เสือเอครับคนนำลายครับ นักแข่งโมโตคอร์สเก่าครับมองลายทีเดียวออกแล้วนะครับเรียบร้อยครับเร็วมากครับ มาแล้วครับอาจารย์ไมตรีแก้ตัวครับ อ่ารถกระดอนเล็กน้อยนะครับ อึ๊บรถกระดอนเล็กน้อยครับ ลายนี้รถกระดอนไม่ได้ ยี่สิบเก้านะครับร้อยยี่สิบเก้าคันนี้ รู้สึกว่าจะข้ามอุปสรรคง่ายมากนะครับอันนี้พิสูจน์จากของจริงที่เห็นนะครับ อีกคันนะครับอ่าผิดลายไปแล้วครับพี่สืบ